ใครไม่อยากต่อปลั๊กไฟเป็นเลื่อนผ่านไปได้เลย เพราะว่าผมจะสอนวิธีการต่อปลั๊กไฟที่ง่ายที่สุด ไม่ใช่ช่างไฟก็สามารถทำได้ชุดนี้นะครับ เป็นปลั๊กเมจิก3ขา1ตัว สวิตช์2ตัวนะครับ เรามาดูวงจรด้านหลัง สีที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือสีน้ำตาลเป็นสายลายเป็นสายที่มีไฟ สายสีฟ้าเป็นสาย neutral เป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับ ส่วนสายกาวคือสายสีเขียวเหลืองสายดินนะครับ ต่อหรือไม่ต่อก็ได้วงจรแรกที่ผมต้องต่อก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะจ้ำสาย neutral ระหว่างปลั๊กตัวที่ 1 เพื่อจ่ายไฟไปยังสวิตช์ทั้ง 2 ตัว เพื่อให้สวิตช์2ตัวสามารถมีไฟไว้เลี้ยงหลอดไฟได้นะครับ สามารถทำตามผมได้เลย อันนี้ผมจะสอนเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการจ้ำเลยนะครับ เราจะจ้ำเข้าระหว่างสวิตช์ตัวที่ 1 กับปลั๊กเมจิกตรงช่อง L แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจ่ายไฟเข้า ต่อมาให้เรา จ้ำสวิตช์ตัวที่ 1 เพื่อจ่ายไฟไปยังสวิตช์ตัวที่ 2 ด้วยนะครับ หลายคนบอกทำไมช่อง L ต้องมี 2 รู รูหนึ่งเอาไว้จ่ายไฟเข้า รูหนึ่งเอาไว้จ่ายไฟออกนะครับ พอเราจ้ำชุบพ่วงวงจรสายลายเสร็จเรียบร้อย สาย neutral กับสายกาวอย่าเพิ่งต่อนะครับ ให้เรานำสายลายของหลอดไฟมาเชื่อมเข้ากับสวิตช์ด้านล่างนะครับ ถ้าพี่เชื่อมสายลายจากปลั๊กลงด้านล่างของสวิตช์ให้นำหลอดไฟเชื่อมเข้าด้านบน สายลายของหลอดไฟต้องเข้ากับตรงข้ามสายลายที่มาจากปลั๊กเสมอนะครับ นี่นะครับ เรามีสวิตช์2ตัวก็เชื่อมหลอดไฟ2หลอดแบบนี้ตามผมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเชื่อม3สายหลักที่มาจากเมนหลักหรือมาจากเมนเบรกเกอร์เราเข้าปลั๊กตัวที่1ก่อนเนาะ ให้เรานำสายลายนะครับ เชื่อมเข้าตรงช่องสายลายเลยของปลั๊กตัวที่1เสร็จแล้วใช้ไขควงขันให้แน่นนะครับ จุดที่จ้ำต้องขันให้แน่นนะ ส่วนสายต่อมานะครับ สายกาวหรือสายดินก็เชื่อมเข้าตรงช่องกาวหรือช่องดินนั่นเองนะครับ พอเราขันเสร็จแล้วสาย neutral นะครับ เป็นสายต่อมา อย่าลืมนะครับ หลอดไฟเนี่ยจะต้องมีสาย neutral ไว้เลี้ยงนะครับ ในกรณีที่เราหาบาร์ neutral ที่มาจากเมนเบรกเกอร์ไม่เจอ เราสามารถจ้ำ neutral เพื่อจ่าย neutral ไปยังหลอดไฟทั้ง2หลอดได้เลยนะครับ สามารถทำตามผมได้เลย ผมมีพื้นที่จำกัดนะครับ ระยะสายอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ถ้าในการใช้งานจริงนะครับ เราก็พ่วงระยะสายยาวได้เลย อันนี้ผมต่อเป็นอนุกรมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆการจ่าย neutral มายังหลอดไฟทั้งสองควรที่จะต้องจ่าย neutral หรือว่าไป jump neutral จากสาย neutral ที่มาจากบาร์ neutral นะครับ เพื่อให้ถูกต้องตามหลักครับ ต่อมานะครับผมจะลองสับเบรกเกอร์ขึ้นให้ดูและเช็คสายลายว่าไฟเข้าจริงไหมสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับสายลายไฟเข้าเช็คช่องลายช่อง neutral ต้องไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ สวิตช์ต้องเปิดได้ทั้ง2หลอดแบบนี้นะครับถือว่าต่อวงจรถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ